Fresh News สื่อกัมพูชาจู่ๆก็รายงานแบบไม่มีปี่มีขลุ่ย กล่าวอ้างว่าทหารไทยวางแผนเล่นงาน2พื้นที่ในจังหวัดโพธิสัตว์ฝั่งตรงข้ามจังหวัดตราดในวันที่ 18 พฤศจิกายนตอกย้ำถึงการมักนำเสนอข่าวโดยไร้ข้อเท็จจริงใดๆของสื่อประเทศแห่งนี้สำนักข่าว Fresh News ขึ้นเป็น Breaking News อ้างแหล่งข่าวที่มีความน่าเชื่อถือสูงได้แจ้งกับพวกเขาว่าทหารไทยกำลังเตรียมการโจมตีพื้นที่ธมอดาและโอฟลุกดำเลยในจังหวัดพระตะบองในวันอังคาร อย่างไรก็ตามสื่อแห่งนี้ไม่ได้ให้รายละเอียดใดๆเพิ่มเติม รายงานข่าวดังกล่าวมีเนื้อหาเพียงสั้นๆ และนับจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่มีการให้รายละเอียดใดๆเพิ่มเติมอีก ยังไม่เป็นที่ชัดเจนเกี่ยวกับต้นสายปลายเหตุในการนำเสนอข่าวนี้ แต่ความเคลื่อนไหวดังกล่าวมีขึ้นไม่กี่วันหลังจากกองทัพเรือภาคที่ 1 ของไทย ซึ่งมีหน้าที่รับผิดชอบครอบคลุมจังหวัดตราดได้สำแดงกำลังทางเรือประกาศกล้าวว่าพร้อมที่จะใช้กำลังทางเรือในการรักษาอธิปไตยของชาติทางทะเลเมื่อวันศุกร์ โดยพลเรือโทเฉลิมชัยสุนแก้วผู้บัญชาการกองทัพเรือภาคที่ 1 ได้นำกำลังทางเรือประกอบด้วยเรือหลวงประจวบขันคีรี เรือหลวงเทพาและเฮลิคอปเตอร์ลาดตระเวนตรวจการรักษาอธิปไตยและผลประโยชน์ของชาติทางทะเลตามแนวเส้นเขตเศรษฐกิจจำเพาะไทยกัมพูชามิให้กำลังทางเรือต่างชาติรุกล้ำอาณาเขตทางทะเลของประเทศไทย ทัพเรือภาคที่ 1 ระบุด้วยว่ามีความพร้อมใช้กำลังตลอดเวลาในการรักษาอธิปไตยและผลประโยชน์ของชาติทางทะเลจากภัยคุกคามทุกรูปแบบ ส่วนกองเรือยุทธการก็ได้สั่งเตรียมพร้อม เรือหลวงจักรีนฤเบศรแจ้งงดการเข้าเยี่ยมชมเข้าสู่โหมดเตรียมพร้อมเช่นกัน เนื่องจากสถานการณ์ความไม่สงบตามแนวชายแดนมีแนวโน้มทวีความรุนแรงมากขึ้น ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยและเป็นการรักษาความลับของทางราชการจึงขอปิดการเยี่ยมชมเรือเป็นการชั่วคราว และขออภัยพี่น้องประชาชนที่เตรียมการมาเยี่ยมชมเรือเมื่อสถานการณ์ชายแดนดีขึ้นจะกลับมาเปิดให้ทุกท่านได้เยี่ยมชมอีกครั้ง ความเคลื่อนไหวของทางทหารเขมร เพจมังกรซ่อนตัวก็ได้ให้ข้อมูลว่าต้องจับตาพื้นที่บ้านหนองจาน บ้านหนองหญ้าแก้วอย่างใกล้ชิด หลังพบผู้สื่อข่าวทางฝั่งกัมพูชาเข้ามาพื้นที่สังเกตการณ์ที่หมู่บ้านเปรยจันทร์ทำให้เกิดคำถามตามมาว่าผู้นำกัมพูชากำลังวางแผนดำเนินการใดเพิ่มเติมหรือไม่ สถานการณ์จึงจำเป็นต้องติดตามอย่างต่อเนื่อง อีกด้านหนึ่งทหารหน่วย BHQ ของกัมพูชาได้เผยแพร่คลิปวิดีโอขณะกำลังเคลื่อนประชิดแนวชายแดนไทยกัมพูชา โดยในคลิปเจ้าตัวระบุอย่างชัดเจนว่าพวกเรามาเพื่อรบไม่ได้มาฝึก ซึ่งพูดเป็นภาษาเขมร การเคลื่อนไหวดังกล่าวเกิดขึ้นท่ามกลางสถานการณ์ที่ตึงเครียดบริเวณเขตพื้นที่ปราสาทคนา ซึ่งเป็นแนวพรมแดนที่สองฝ่ายยังคงจัดกำลังรักษาการอย่างเข้มงวด ส่วนเพจทางรถไฟสายมรณะก็ได้เผยภาพถ่ายดาวเทียมอาคารในฐานทัพกัมพูชาแห่งหนึ่งที่ถูกทำลายในช่วงสงคราม 5 วัน พร้อมระบุว่าอาคารแห่งนี้อยู่ในพื้นที่ของกองบัญชาการกองพลสนับสนุนที่ 3 ของกัมพูชา เมื่อวานมีสมาชิกท่านหนึ่งได้ส่งพิกัดตำแหน่งของสถานที่ที่เขาเชื่อว่าเป็นคลังของจรวด BM21 มาให้ และสอบถามว่าอาคารในจุดนี้มีถูกทำลายไปบ้างหรือไม่ผมถึงได้เข้าไปตรวจสอบพบว่ามีอาคารถูกทำลายจริงตามภาพ หลังจากนั้นก็ได้สอบถามที่มาที่ไปว่าไปได้พิกัดมาอย่างไร จนได้ความว่าที่มาจาก Facebook ที่มีชื่อว่าพัฒนนันท์สงชัย โพสต์เมื่อวันที่ 3 กันยายน 2025 และก่อนหน้านั้น โดยระบุว่าอาคารของค่ายทหารกัมพูชาถูกยิงด้วยอาวุธระยะไกลบางชนิดจำนวน 2 ลูก เข้าทำลายอาคารในฐานทัพกัมพูชา และเมื่อดูโพสต์อื่นๆจับใจความได้ว่าทางทหารไทยมีการใช้จรวด DTI 1G ยิงทำลายเป้าหมายในกัมพูชา โดยมีหลายคนตั้งข้อสังเกตว่าอาคารหลังนี้เป็นอาคารคลังอาวุธที่เอาไว้เก็บจรวด BM21 ซึ่งอยู่ในพื้นที่ของกองบัญชาการกองพลสนับสนุนที่ 3 ซึ่งหน่วยนี้มีพื้นที่รับผิดชอบตั้งแต่ช่องบกยันภูมะเขือ ผมได้ตรวจสอบภาพถ่ายดาวเทียมในวันที่ 13 กรกฎาคม 2025 ก่อนสงคราม 5 วัน พบว่าในพื้นที่โดยรอบมีอาคาร 6 หลังที่มีรูปทรงและขนาดใกล้เคียงกัน ตลอดจนวัสดุที่ทำหลังคาเป็นชนิดและสีเดียวกัน 6 อาคาร วางตัวทางทิศเหนือใต้เป็น2แนว แถวละ3อาคาร โดยอาคารแถวซ้ายหลังที่2จากด้านบนมีลักษณะอาจเป็นคูน้ำหรือคันดินล้อมรอบ3ด้าน อาคารเป้าหมายที่อยู่แถวซ้ายหลังบนสุดในช่วงวันที่ 13 กรกฎาคม อาคารยังอยู่ดี แต่เมื่อมาดูในวันที่ 7 สิงหาคม หลังสงคราม 5 วัน อาคารได้หายไป และลักษณะในภาพมีลักษณะเศษซากที่กระจายในพื้นที่ ตลอดจนส่วนฝั่งตะวันตกของอาคารบนขวาก็เกิดความเสียหาย ซึ่งตรงกับข้อมูลภาพของคุณพัฒนนันท์สงชัยที่ได้เผยแพร่ไว้ในเพจ ส่วนสถานที่ที่ใช้เป็นสถานที่ตั้งยิงก็มีอยู่ในจังหวัดหนึ่งทางอีสานใต้ ถึงจะมีคลิปออกมาแต่ไม่ขอระบุจังหวัดหรือจุดที่ตั้งดีกว่า ส่วนระยะทางยิงก็ประมาณ 76 กิโลเมตร ซึ่งถ้าเป็นจรวด DTI 1G จริง อย่างที่เชื่อกัน ก็ถือว่าเป็นเครื่องพิสูจน์ศักยภาพของอาวุธไทยที่ผลิตได้เอง ส่วนจะเป็นคลังจรวด BM21 หรือไม่ ไม่ยืนยัน ต้องให้ผู้รู้มาตอบคำถามพวกนี้ ปล. DTI 1G เป็นระบบจรวดหลายลำกล้องนำวิถีที่พัฒนาโดยสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศหรือ DTI ของประเทศไทย โดย DTI ได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากประเทศจีนในการพัฒนาจรวดหลายลำกล้องนำวิถีแบบ DTI 1G โดย DTI 1G ย่อมาจาก Defense Technology Institute หรือสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ เลขหนึ่งน่าจะมีมาจากรุ่นที่ 1 ส่วน G ย่อมาจาก Guided หรือนำวิถี
ฉลองครบรอบ 5 ปี Top News
เพื่อตอบแทนน้ำใจแฟนข่าว เชิญทุกท่านนะคะมาร่วมเป็น Top Fan Top Member เพื่อสนับสนุนให้เราได้นำเสนอความจริงสู่สังคมต่อไปค่ะ
สมัครสมาชิก Top Fan Top Member เพียงปีละ 5,000 บาท รับกระเป๋าเดินทางและ Member Card พร้อมรับสิทธิประโยชน์ระดับท็อปตลอดปี 2569 ส่วนลด 20% สินค้า Top News ส่วนลด 10% ทัวร์กับ Top News ลุ้นจับรางวัล 6 ครั้งต่อปี
ลุ้นรับทองคำแท่ง 128 รางวัล
และ voucher ทัวร์ 120 รางวัล
รวมมูลค่ากว่า 5 ล้านบาท
สอบถามข้อมูลโทร 02 481 5677 หรือ Line @TopShopping พิเศษโปรโมชั่นถึง 30 พฤศจิกายน 2568 ซื้อ member ทุก 2 ใบ รับส่วนลด 10%